สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะหุ้นดาวโจนส์เช้าก็คือหุ้นจากนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ของบ้านละวันเสาร์ของบ้านเรานะอ่าประมาณนี้ตีสี่นะครับตีสี่ห้านาทีนะครับของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะมาดูกันนะครับข่าวนี้มีเลขอะไรบ้างหกเจ็ดแปดนะครับเลขสูงนะหกกับเจ็ดรองแปดนะ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะ หกสอง เจ็ดสองนะครับ หกสาม เจ็ดสามนะครับ หกแปด เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ หกเจ็ดด้วยนะครับตามนี้นะระวังเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลก็จัดไปนะครับ อืมเด่นอยู่ตรงนี้นะอยู่ท้ายๆนี่นะครับ ขอเน้นที่ ที่ตรงนี้นะที่เจ็ดนะครับที่เจ็ดนะ ส่วนหกหนึ่งก็เป็นตัวเน้นหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับอ่าดังนี้นะครับอืมชุด ชุดวินอยู่ตรงนี้นะ อ่าเจ็ดเด่นนะครับเจ็ดเด่นนะ อ่าลูดวิ่งนะครับเอาเจ็ดเป็นหลักนะครับ อันนี้เลยครับครับ ครับโอเคครับตามนี้เลยครับจดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วดาวโจนส์เช้านะครับตีสี่เป๊ะนะครับตีสี่เป๊ะเลยนะครับ มานี้นะครับ จดเอาเลยจดเอาเลยครับ เจ็ดพันอยู่เนาะครับ โอเคนะครับดูดูอีกรอบก็ได้ไม่เป็นไร เอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็หยุดนะครับประมาณนี้นะครับ ครับโอเคนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ